เอาละครับกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องMalakaiCatGameวันนี้ท่านก็อยู่กับรายการพิกัดรอบโลกตามใจท่านผู้ชมกันอีกแล้วนะครับรายการนี้เราก็จะไปเที่ยวรอบโลกจากพิกัดที่ท่านผู้ชมให้กันมานะครับสำหรับท่านผู้ชมไหนนะครับไปเที่ยวรอบโลกที่ไหนแล้วเจออะไรที่แปลกประหลาดหรือว่าน่าสนใจนะครับสามารถก๊อปพิกัดนะครับมาให้ผมได้หรือว่าถ้าเกิดก๊อปพิกัดไม่เป็นก็สามารถก๊อปทางลิงก์มาได้เลยแล้วก็มาคอมเมนต์ใต้คลิปนี้นะครับแล้วก็อย่าลืมบอกไว้ด้วยนะครับว่าพาไปดูอะไรนะฮะผมจะได้รู้นะแล้วอันไหนที่น่าสนใจนะครับก็จะได้พาไปเที่ยวในทุกๆสัปดาห์เลยนะครับโอเคท่านผู้ชมอย่ามามัวรอช้านะครับเรานะครับมาดูพิกัดแรกของวันนี้กันเลยดีกว่านะครับพิกัดแรกของวันนี้นะฮะจากคุณจอเจมอิฟอินะครับบอกว่าพี่ครับบรรยากาศน่าอยู่มากๆครับเห็นแล้วอิจฉาบ้านตรงนี้แฮชแท็กครั้งแรกนะครับเราก็ให้พิกัดมาเราก็พิกัดมาใส่เลยนะครับไปดูกัน มีบ้านอยู่ตรงนี้จริงๆด้วยฮะท่านผู้ชมเราน่าจะลงไปดูข้างล่างได้เขาอิจฉาบ้านหลังนี้นะครับมาดูกันว่าทำไมถึงอิจฉา อ๋อท่านผู้ชมโอ้โห ข้างหลังนะครับติดภูเขา ด้านหน้าติดแม่น้ำโอ้โหมันช่างเป็นฮวงจุ้ยที่ดีจริงๆนะครับแต่ว่าบ้านเขาก็ไม่ได้แบบหรูหราอะไรนะ ก็เป็นเหมือนแบบโรงเรียนเลยอะผมว่ามันไม่น่าใช่บ้านนะ มันเหมือนแบบร้านอาหารโรงเรียนอะไรแบบนี้มากกว่านะครับ ธงนี่ธงประเทศอะไรเนี่ย ขอดูกันนะครับว่านี่คือประเทศอะไร ที่นี่คือ อาร์เจนตินานะครับที่นี่คืออาร์เจนตินานะ อยู่ตรงนี้เลยนะครับ บรรยากาศนะครับวิวของอาร์เจนตินาเนี่ยก็จะมีภูเขาเยอะนะครับส่วนใหญ่ดิเป็นแม่น้ำอะไรแบบนี้นะครับดูสวยนะมันเป็นที่ที่แปลกตาที่เราไม่ค่อยได้เห็นกันนะฮะ ว้าวตรงนู้นมีรถแทรกเตอร์ด้วยนะครับ เอาไว้ทำงานแถวนี้แล้วมั้งตรงนี้ก็มีรถต่างๆนะครับอันนี้น่าจะเป็นชนบทบ้านเขานะท่านผู้ชม อันนี้อะไรวะเนี่ยท่านผู้ชมครับผมเจออะไรก็ไม่รู้ฮะ มันคืออะไรนะนั่น เหมือนชนบทบ้านเขานะท่านผู้ชม สวยนะ ท้องฟ้าครึมๆนะฮะ เจ๋งดีนะฮะท่านผู้ชมยอดเขานะครับมันมีหิมะด้วยอะไรแบบนี้นะครับท่านผู้ชมเอาละครับพิกัดดีก็ประมาณนี้เราไปดูกันที่พิกัดต่อไปกันเลยดีกว่านะครับพิกัดต่อมานะครับจากคุณเสียปาล์มก่อการร้ายนะครับบอกว่าพี่ครับลองไปดูที่ที่ผมชอบไประบายความเครียดบ่อยๆดีครับแฮชแท็กครั้งแรกครับแล้วก็ให้พิกัดมานะครับน้องก็ชอบไประบายความเครียดใช่ไหมไปดูกันสนามมวยเปล่าไม่น่าใช่นะครับ ที่นี่คือประเทศไทยนะครับอยู่ตรง นี้ชลบุรีนะท่านผู้ชมชลบุรีหมู่ 4ตลาดเก่าศิลานะครับตัวนี้เป็นตึกแดงอ่างศิลานะครับเขาชอบไประบายความเครียดนะครับไปดูกัน อ๋อตรงนี้น่าจะเป็นเหมือนแบบสวนออกกำลังกายอะไรแบบนี้ป่ะ หมายถึงมาออกกำลังกายระบายความเครียดอะไรอย่างนี้ใช่ไหมมาชมวิวอะไรแบบนี้ใช่ไหมอ๋อ เดี๋ยวก็สวยดีนะดูดิ เป็นทะเลอันกว้างใหญ่เลยครับสุดลูกหูลูกตายามเย็นนะครับ เป็นสวนสาธารณะอะไรแบบนี้นะ ชอบระบายความเครียดใช่ไหมตรงนี้นี่ศาลาแดงนะครับ เนี่ยใช่ไหมตึกแดงอ่างศิลาไม่ใช่ศาลาแดงเลยครับตึกแดงอ่างศิลานะครับโทษทีพูดผิดนะครับอันนี้เป็นศาลเจ้าด้วยเราลงไปดูได้ปะให้เราลงดูไปดูศาลเจ้าได้ด้วยเราขอดูหน่อย อันนี้ก็เป็นศาลเจ้าออกจีนๆหน่อยนะครับ นี่แถวนี้ก็เป็นบรรยากาศทะเลนะครับดูดิตรงนั้นมีบ้านพักนะครับที่ยื่นออกมาในทะเลด้วยโคตรเจ๋งเลย ที่นี่คือประเทศไทยนั่นเองนะครับสำหรับพิกัดนี้ก็ประมาณนี้นะครับเราไปดูกันที่พิกัดต่อไปกันเลยดีกว่านะครับ พิกัดต่อมานะครับจากคุณ QOPOP TV นะครับบอกว่าพี่ครับมันคือเส้นประหลาดประหลาดในมหาสมุทรแล้วก็ให้พิกัดมานะครับเราก็พิกัดมาเลย ไปดูกันนะท่านผู้ชมไปเส้นประหลาดประหลาดในมหาสมุทร เส้นประหลาด รอภาพโหลดแป๊บหนึ่ง โอเคภาพโหลดแล้วนะครับ ว่าท่านผู้ชม ภาพมันเป็นบล็อกเกินไปนะครับดูดิมันเป็นเส้นเป็นบล็อกเป็นบล็อกเป็นบล็อกเกินไปนะ ดูดิ ที่มันเป็นบล็อกเกินไปอะนะครับมันไม่น่าจะเป็นบล็อกได้ขนาดนี้นะครับ เส้นอื่นๆเขาจะแบบสเปะสปะใช่ไหมแต่เส้นนี้เป็นบล็อกเลยแปลกจริงครับท่านผู้ชม เหมือนมีหมู่บ้านอยู่ในแบบ ท้องมหาสมุทรเลยแต่ว่าไม่น่าใช่หรอกเพราะว่าไอ้ลายๆพวกนี้นะครับมันเป็นภาพที่เขานี่ขึ้นมาวิเคราะห์ขึ้นมาว่าน่าจะประมาณนี้อะไรแบบนี้มันไม่ได้ชัดเจนขนาดนั้นนะครับ Google ไม่น่าชัดเจนขนาดนั้นนะไม่น่าใช่นะไอ้ตรงนี้มันน่าจะเป็นพื้นผิวเดียวกันนี่แหละแต่มันน่าจะวิเคราะห์ออกมาไม่ได้ก็เลยเป็นพื้นผิวออกมาแค่นี้ ถ้าให้คิดอีกทางหนึ่งนะผมว่าเรือที่เขามาสแกนนะสมมติเขาใช้เรือในการสแกนพื้นผิวโลกนะเขาอาจจะแบบใช้เรือวิ่งเป็นเส้นแบบนี้ก็ได้มันเลยออกมาเป็นแบบนี้นะครับท่านผู้ชมเข้าใจปะ นะฮะ ไอ้ตรงนี้ที่มันเทาๆเนี่ยเขาอาจจะยังไม่ได้สแกนอะไรแบบนี้นะ อันนี้ผมเดานะน่าจะเป็นแบบนี้มากกว่านะครับเขาน่าจะใช้คลื่นโซน่าในการสแกนพื้นผิวนะท่านผู้ชมดูดิ เนี่ยมันจะเป็นร่องๆหมดเลยนะครับเขาน่าจะใช้โซน่าหรือใช้อะไรสักอย่างนะครับในการสแกนพื้นผิวนะครับมันน่าจะเป็นปกติทั้งหมดแหละแต่เส้นๆแบบนี้นะครับคิดว่าหน้าเรือนะครับน่าจะแล่นแบบเนี้ยแล่นแบบเป็นเนี้ยปื๊บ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 แล้วก็แล่นขึ้นไปตรงๆแบบนี้มันเลยได้เส้นแบบนี้ออกมานะครับเห็นมันแค่นี้นะครับแต่มันเป็นพื้นที่ที่กว้างมหาศาลมากๆเลยนะครับ น่าจะเป็นแบบนั้นมากกว่า ตรงนี้มีเกาะด้วยท่านผู้ชม เกาะ อัมสเตอร์ดัมนะครับเกาะอัมสเตอร์ดัมอยู่ที่ไหน อยู่โอ้โหกลางมหาสมุทรเลยนะครับ อันนี้มหาสมุทรอะไรเนี่ย นี่มหาสมุทรอินเดียนะครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมพิกัดนี้ก็น่าจะไม่มีอะไรมากนะครับน่าจะมีประมาณนี้เราไปดูกันที่พิกัดต่อไปกันเลยดีกว่านะครับพิกัดต่อมานะครับจากคุณกักกริ้งพีพีนะครับบอกว่าภูเขาไฟมีหมอกเยอะมากๆเลยไม่รู้หมอกหรือควันนะคะไม่แน่ใจแฮชแท็กครั้งแรกแล้วก็ให้พิกัดมานะครับเราก็พิกัดมาใส่เลยไปดูกันนะครับท่านผู้ชมไป เป็นควันนะครับที่ขึ้นลอยขึ้นมานะครับจากรูปทรงที่เป็นแบบนี้นะท่านผู้ชม น่าจะเป็นภูเขาไฟนะท่านผู้ชมดูดิ มีควันขึ้นมาแบบนี้นะครับอ่ะลงไปดูได้เยอะมากๆเลยเราลงไปดูกันฮะโอ้โหท่านผู้ชมสูงมากอะรอบๆนี่แบบอยู่โอ้โหท่านผู้ชมดีแล้วอยู่เหนือเมฆอ่ะมันสูงมากๆเลยครับท่านผู้ชมตัวเนี้ยเฮ้ยเดี๋ยวเจอคนตัวขาดอ๋อคนเขาเดินไปดูแล้วนะครับโอ้โหอยู่สูงมากๆท่านผู้ชมเฮ้ยเดี๋ยวรถขึ้นมาได้ด้วย Amazing ว่ะธรรมดาจุดที่สูงขนาดนี้นะครับรถไม่ค่อยจะขึ้นมาได้แต่ว่าที่นี่ขึ้นมาได้ว่ะดูดิรถวิ่งควันฉุยเลยนะครับ โอ้โห โอ้โหโคตรมหัศจรรย์นะใครจะไปรู้ว่าเรานะครับสามารถแบบขึ้นมาสูงเหนือเมฆได้ขนาดนี้นะท่านผู้ชมเหนือเมฆยังมีเมฆนะท่านผู้ชมมีเมฆที่สูงกว่านี้อีกนะฮะ โคตรเจ๋งเลยนะฮะท่านผู้ชม เอาเราดูกันครับว่าที่นี่คือที่ไหนนะครับที่นี่นะครับท่านผู้ชมอยู่ที่ คาตาเนียอยู่ไหนวะเนี่ย อิตาลีเหรอ น่าจะอยู่ในเขตแดนอิตาลีนะท่านผู้ชมผมไม่แน่ใจนะครับ ที่นี่น่าจะอยู่ในเขตแดนอิตาลีนะครับถ้าผิดก็ขออภัยด้วยนะฮะ เรามาโฟกัสที่ภูเขาไฟดีกว่านะครับดูตรงขอบกันบ้าง ตรงขอบนะครับ ตรงขอบนะครับเราจะเห็นโอ้โหท่านผู้ชมเห็นได้เหลืองๆนี่มาเหลืองๆนี่คือกำมะถันนะครับ เราเจอกำมะถันเต็มไปหมดเลยนะครับนี่นะครับที่นี่ไม่เห็นมีคนงานมาแบกกำมะถันเลยนะครับถ้าเกิดเป็นทางอินโดอะไรแบบนี้เขาจะมาเก็บกำมะถันกันนะครับ ที่นี่ไม่เห็นมีนะครับมี คนนี้สองคนนะครับมาอยู่ตรงนี้ตรงนี้ต้องเป็นที่ที่อันตรายมากๆเลยนะมาอยู่ตรงนี้ดิกำมะถันควันกุ่นเลยอะไรแบบนี้นะครับ ระวังนะครับ ต้องระมัดระวังตัวนะครับเวลามาเที่ยวอะไรแบบนี้นะท่านผู้ชมอันตรายมากๆ ตรงนี้นะครับมันเหมือนจุดเมื่อกี้นี่เลย มันจุดเมื่อกี้ดีป่ะ คล้ายๆนะครับขยับมาหน่อยหนึ่งนะครับเฮ้ยเราเดินได้เลยนี่ว่าเราไม่ต้องขึ้นไป เดินไปเลย เดินสิอ้าวเดินแล้วโอ้โหเดินช้าซะด้วยนี่ครับท่านผู้ชมตรงนี้เป็นอีกจุดหนึ่งครับที่เราจะเห็นแบบควันนะครับที่ลอยขึ้นมานั่นจะเป็นควันจากกำมะถันครับตัวนี้เป็นสารพิษทั้งหมดเลยนะไปดมมากๆไม่ได้นะท่านผู้ชม โอ้ ดูดิโอ้โหตรงนี้ เขาใส่หน้ากากกันเปล่าวะเขาไม่ใส่หน้ากากเลยเดินกับตัวปิวเลยอ่ะโอ้โหอันตรายนะเนี่ยแก๊สกำมะถันเนี่ย พื้นนี้เหลืองเลยนะท่านผู้ชม ดูสิ โลกเรานะครับก็มีสิ่งมหัศจรรย์มากมายนะครับนี่ก็เป็นอีกหนึ่ง สิ่งมหัศจรรย์นะครับท่านผู้ชม เป็นภูเขาไฟที่ยัง คลุกกลุ่นอยู่นะครับท่านผู้ชม ในมนุษย์เรานะครับ ชื่นชมนะครับได้สิ่งทุกอย่างนะครับที่เป็นธรรมชาตินะครับระยะใกล้ๆนี่ก็ต้องขึ้นมาดูนะฮะ อ่ะลองลงไปดูตรงนี้นะครับ ตรงนี้ปึ๊บ ก็จะแบบเป็นวิวคล้ายๆกันนะครับท่านผู้ชม คล้ายๆกันนะครับดูดิไม่เหมือนเป็นรอยมีคนมาขุดเลยนะครับนี่เขาขุดใช่ไหมเนี่ย ก็เป็นภูเขาไฟลูกหนึ่งนะครับที่ยังคงคลุกรุ่นอยู่นะครับเต็มไปด้วยควันที่เกิดจาก แรงใต้พื้นพิภพกับกำมะถันที่อยู่เห็นกันอยู่นะครับท่านผู้ชมเอาละครับพิกัดนี้ก็ประมาณนี้เราไปดูกันที่พิกัดต่อไปกันเลยดีกว่านะครับพิกัดสุดท้ายของวันนี้นะครับจากคุณณัฐไทยนะครับบอกว่า พี่ไปแล้วมันจะมีถนนสามแยกแล้วมีรถบ้านอะลองลงไปดูจะมียานถูกแขวนห้อยอยู่กับรถฮะมียานแขวนห้อยอยู่กับรถยานอะไรยานอวกาศเหรออพอลโลอย่างเงี้ยเหรอไปดูสิโอเคท่านผู้ชมเราเปิดมานะครับแล้วไอ้ข้างๆนี่คืออะไรเนี่ยพอแบบพิกัดอะไรแบบนี้นะครับจะต้องเจออะไรแบบนี้แล้วเนี่ยโอเคโลดแล้วนะครับ นี่พิกัดรอบโลกนะไม่ใช่พิกัดลึกลับจะมีอะไรแปลกๆได้ไหมโอ้ยเดี๋ยวท่านผู้ชมดูดิ ผมกดกระโดดลงมาทำไมมันเป็นรูปยานอวกาศวะที่ไหนเนี่ยแป๊บนึง ที่ไหนเนี่ย แน่ๆเนวาดานี่ไงท่านผู้ชมผมอยู่เนวาดานะครับแถว Area 51อะ Area 51อยู่แถวนี้แหละไหนวะ นี่ไง Area 51ท่านผู้ชมเนี่ยท่านผู้ชมตรงนี้คือ Area 51นะครับแต่จุดที่อยู่ตรงนั้นนะครับขึ้นเหนือไป Area 51แค่นิดเดียวนะครับท่านผู้ชมกับถนนสายนี้ จะมียานอวกาศอยู่ก็ไม่แปลกนะท่านผู้ชม ไหนวะยานอวกาศนี่ไงท่านผู้ชมผมเจอยาน UFO ฮะท่านผู้ชม นี่ฮะ มันน่าจะเป็นพ็อปนะไม่น่าใช่ของจริงนะครับน่าจะเป็นโอ้โห นี่คือแหล่งรวมของคนมีความเชื่อในด้าน UFO นะครับใครมาเที่ยวที่นี่ก็แบบอาจจะอินอะไรนะครับผมเจอ ยาน UFO นะครับรถนะครับกำลังหิ้วอยู่นะฮะ ดูดิโคตรเจ๋งเลยนะครับ น่าจะเป็นพ็อปเอาไว้ตกแต่งร้านมากกว่านะโหคนนี้น่าครับภูมิใจมากเลยว่าฉันมาถึงแล้วอะไรแบบนี้นะฮะ แถวๆนี้นะครับการท่องเที่ยวก็จะขายเกี่ยวกับเรื่อง UFO นะครับเพราะว่าอยู่ใกล้ Area 51 อะไรแบบนี้นะครับ นี่ดูดิ มี UFO อันนี้ด้วยนะครับ นี่ร้านอาหารนะครับจริงจังมากดูดิข้างๆครับเกี่ยวกับเอเลี่ยนหมดเลยนะครับ นี่นะครับร้านเกี่ยวกับ UFO นะครับ เข้าไปด้านในดิ อ้าวเข้าไปดูไม่ได้ เฮ้ยท่านผู้ชม เจออะไรแปลกๆด้วยนะฮะ UFO ใช่ไหมไม่น่าใช่นะครับก็เป็นร้านร้านหนึ่งนะฮะท่านผู้ชมที่ เขาขายเกี่ยวกับ UFO นะครับเพราะว่าแถวๆนี้เขาจะมีเรื่องราวนะครับ เรื่องลือกันว่ามี UFO มาตกอะไรแบบนี้นะครับแล้วเขาก็นะครับเอาไปเก็บที่ Area 51 นะครับที่เป็นฐานลับนะครับของอเมริกานะครับที่ไม่สามารถมีใครเข้าไปได้นะครับท่านผู้ชมเพราะว่ามันเป็นฐานลับนะครับใครเข้าไปนี่โดนยิงตายฟรีๆนะครับท่านผู้ชมเป็นฐานลับนะครับดังนั้นรอบๆ Area 51 เนี่ยก็จะมีอะไรแบบนี้นะครับท่านผู้ชมที่เกี่ยวกับ UFO อะไรแบบนี้นะครับท่านผู้ชมเช่นเดียวกับที่นี่เลยนะครับนี่ที่นี่เลยนะครับนี่ฮะ UFO นะครับนี่นะครับที่เขาทำเป็นกิมมิคอะไรแบบนี้นะสำหรับคนที่มาตามหามาค้างคืนเพื่อจะเอากล้องมาส่องดู UFO ตอนคืนเพื่อเจออะไรแบบนี้นะครับท่านผู้ชมก็ประมาณนี้นะครับนะเอานะครับท่านผู้ชมวันนี้ก็ มีประมาณนี้นะครับหวังว่าท่านผู้ชมจะสนุกกับรายการพิกัดรอบโลกกันนะครับยังไงถ้าเกิดชอบคลิปแบบนี้นะครับอยากให้มีต่อไปเรื่อยๆนะครับก็สนับสนุนง่ายๆโดยการกดไลค์นะครับกดแชร์ไปใน Facebook แล้วก็อย่าลืมกดติดตามกดสั่นกระดิ่งกุ้งกิ้งเพื่อรับการแจ้งเตือนจากช่องเราด้วยนะครับวันนี้ผมMalakaiCatGameต้องขอตัวลาไปแล้วไว้เจอกันคลิปหน้าครับท่านผู้ชมบ๊ายบาย